พี่เชิญผมหน่อยอยากเข้าไปในโลกของพี่
จอยได้เลยครับเซิร์ฟผมเปิดไว้ให้เพื่อนเข้าได้
กดยังไงอะกด home เหรอ
ไม่ home กด ESC แล้วก็ friend อ่ะ
ESC ออนไลน์ESC Friend แวะบองก่อน อึ๊บ
เฮ้ย ออก stream ไม่ได้หรือเปล่าพี่
เออว่ะ หันก่อนเฮ้ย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 โอเค
<laughs>
ไอสัตว์เริ่มเขียวอาบน้ำไม่ได้นะขนลุกนะเนี่ย
พี่ปอยังไม่มีอาชีพเลยใช่ไหม
ยังครับเป็นโจรนับเป็นอาชีพไหม
ก็ได้อยู่
มาพี่นายขึ้นรถคันนี้ดีกว่าไปแต่งกันที่ LS Club Motherfucker เหรอ ว่าแต่คันนี้เฟี้ยวกว่าวะเนี่ย นี่ไงเฮีย <laughs> ไป
เล่น
เฮ้ยขับรถชัวร์
คลายเครียดโอ้โหอย่าง
เฮ้ยชนแมวชนหมากูตายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมาอย่างเมามัน
กูชนปลั๊กตาย
ชิบหาย
ชิบหาย
พี่เราไป LS ขับกันเราจะไปสวนหมาแล้วไปแต่งรถก่อน
ไปดิปะ
อ้าวพี่ทำ quest กันอยู่เหรอ
เปล่าจะไปแต่งรถ ไอ้ fuck you bro มันเข้าพร้อมกันได้ปะ
ได้
ไม่เอาอยากไปคนเดียวแต่พี่นายแย่งซีนทำไงอะ
ผมก็กำลังเอารถไป
เดี๋ยวผมต้องอยากให้แบบทุกสายตาจับจ้องมาที่ผมไง แต่ไปมองพี่นายมันไม่ใช่ปะ
ได้เว้ย
ใครดูอยู่นะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะลืมกดไลค์สวัสดีครับผมปอนถ้าคุณดูและชอบก็อย่าลืมเอื้อมมือเอื้อมเมาส์ไปกดปุ่มไลค์กันด้วยนะ หรือถ้ากลัวจะจำไม่ได้ว่าผมเป็นใครก็ลองกดปุ่มนี้ดูเรียกว่า Subscribe จะได้รู้จักกันมากขึ้นในช่องของผมก็จะมีคลิปวิดีโอและ live stream ต่างๆเกี่ยวกับการเล่นเกมอยู่ตลอดขอโทษที่รบกวนเวลาไปประมาณ15วินาทีไปดูคลิปต่อกันเลย นีออนไม่เอา
เฮ้ย
เทเกอร์ โฟอันนี้ sorry you เวเกอร์ เพลทป้ายเหรอป้ายทะเบียนสีดำเดี๋ยววะ ใส่ด้วย custom skirt สปอยเลอร์ใส่
เฮ้ยสีนี้สวยนะเนี่ยสี copper อะเขาแต่งกันให้ว่อนนะกระบะซิ่งอะ
ใช่ <coughs> นี่ไงไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อ
แต่เบรกต้องแดงอะเบรกต้องแดง
เออว่ะมันมีให้แต่งไหมเนี่ย
แต่ท่อนี่กลางเลยนะอันนี้ท่อเดิมเนี่ย
มันแต่งได้เท่านี้อ่ะ ในที่สุดรถสุดสวยของผมก็เสร็จแล้วครับ มั้ง
ลองไป test ดิไปยืนดู
นะ test drive
พี่ผมเอารถเข้าข้างในไม่ได้เป็นเพราะอะไร
มันเห็นป่าวะ รถคันนั้นมันแต่งไม่ได้หรือเปล่าแต่แต่งไม่ได้ก็เข้าได้นะปกติ
มันไม่ใช่ของพี่หรือเปล่าขโมยเข้ามา
เฮ้ยของผมสิ
ว่าขโมยมาใช้ไม่ได้นะ
ใช่เหรอ
ไปใช่
โอเค
ไม่แต่งไงอะพี่
เอ้า แล้วพี่นายขโมยมาเหรอ
โอเค เทสเสร็จละแรงใช้ได้
เฮ้ยมาแล้วกูซื้อรถมาอีกคันหนึ่งแล้วไอ้เชี่ยลองดิ
ไหนอะเอ้าแล้วมาถีบรถกูเฮียชนแม่งเลย
เฮ้ยพี่ปอนขี้โม้กูแบบต้มกูเปื่อยอะ
เฮ้ย
อะไรพี่นายทำไมไม่ได้อะงง
รู้เรื่อง
เฮ้ยเอาดูเหรอของพี่นนท์อะ อ้าวเฮีย
ผมเพลินเทน
เฮ้ยกูโดน NPC ปล้น อ๋อไม่ใช่ปล้นกูขับรถกวนตีนหน่อยสัตว์มาดิ โดนไอ้โง่โดนเตะกูเตะหน้าไปดิ ไปเว้ย
ผมพาพี่ไปทำไฮแบบเฟี้ยวๆเฮ้ยกดผิด อย่ายิงผมอย่ายิงผม
Oh no มันตกใจหมดแล้ว
ไป ไหนพี่ เนี่ยโดฟูกูใช่ไหมวะทูดอเฮ้ยใช่ใช่เอ้ยไม่ต้องขายละ ผมจะไปแต่งรถ drift ก่อนพี่
เฮ้ยยังมีปืนฟรีนะ
อุ้ยไอ้เฮ้มีคนโดนจับ
มียัง
อุ้ย
มีคนโดนจับไอ้สัตว์มีคนเกมเพื่อนอุ้ย
เรียบร้อยไอ้บุ๋มแพ้
ถ่ายรูปไปโชว์หน่อยทวิตเตอร์อ่ะไม่ใช่ มาแล้วเอารถมาแต่งแล้วครับ
เพื่อนจะแต่งรถอะไรก่อนก่อนปะล่ะ
โอ้หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนนะพี่
อืม
ว่าจะให้ใช้แรงงานแล้วหน่อย
ถึงได้
ได้พร้อมแต่ว่าขอแป๊บนึงนะ
ถ้า
ดิฟจูนนิ่ง
ไม่รอแล้วแต่งไปเลยมาพี่แก๊กมาใช้แรงงานเอา
ไอ้
เห็นแม่เพื่อนกูไม่รอ เสียใจวะ
อยากได้ไหม50,000อยากได้ก็ออกมา
แป๊บนึง รถมันต้องแบบ
กูเดินวนกูเดินวนทั่วเดินดำน้ำกูแล้วเนี่ย
สักครู่สักครู่ผมกำลังไม่นาน
เดิน เดินหากระสุนนี่
มาแล้ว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  เดี๋ยวผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อนผมเปลี่ยนคีย์บอร์ดก่อน
เฮ้ย
ไม่มีสปอนเซอร์ครับพวกคุณไม่ต้องดูว่ามันคือคีย์บอร์ดอะไร มา
เป็น ลองนวดไหล่หน่อยน้อง
ได้ครับพี่
เชด ไฟซีนอน
ได้ครับพี่ บิสเนส
โอ้เชียร์พี่ปอนกัน
พี่กูไม่น่าแต่งเลยไอ้สัตว์มันเป็นรถจูน drift
ขับไม่ได้เลยหมุน
ไอ้เหี้ยมันรถกูแน่เลยครับ
เออขับเป็นหมุนขับเป็นหมุน นึงนะ
ใช่รถเต้าหู้ป่ะพี่แจ็คอะ
ไม่ใช่ไอ้คันที่มึงบึ้มไปเมื่อกี้
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ
ไหนอยู่ไหนกันนะเหงา
สามคนไม่พอวะ
นี่ไงนั่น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 ไง ฮัลโหลครับเอเจนต์โฟตีนสบรีนสบรืนเวลาด้านซ้ายมีกระสุนด้วย
สี่คันเฮียตรงนี้กูชวนพี่นายดีกว่าเฮ้ยพี่นายมาดิไม่ทันแล้ววะไม่ได้แล้ว
ที่ว่าเออบึ้มทิ้งไว้คัน
ไม่ได้เฮียตังกูอย่ายิงมั่วพี่ติดตำรวจ เลยนะขับไปเลยขับไปเลยมันมีเวลานับ
ไอ้อย่างไกลแบบ
ไม่เราจะใช้ไอ้บอมข้างหลังยังไงอะ
มีไกล
บอมไหน
กดอะไร
ขนาดเนี่ย
ไอ้ปืน
มันต้องใช้ ใช้ไม่ได้
ข้างๆมันต้องใช้ไงอะ
มันต้องคนนั่งข้าง
เอามันเปลี่ยนเหมือนพับจีเปลี่ยนเหมือนเดลต้าฟอยไม่ได้
<laughs>
ๆไม่ได้
เราต้องขับรถไปไหนอะเดี๋ยวนะยังไม่ได้
พูดเยอะเลย
mark เลยเฮีย
จุดเหลืองๆพี่
อ่ะคนป่าเข้าเมือง
ว่าไม่ได้แน่เลยวะ
เชี่ยละผิดเลน อุ้ย อะไรอะ
กด E เหรอ E มันทิ้งระเบิดปะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ ว่าอยู่เชี่ยกูทิ้งซะพี่บะหมี่กูร่วงเลยเหี้ยกูกะจะแวะตีพี่บะหมี่ตั้งแต่
<laughs>
พี่บัมบี้
ไอ้เหี้ยกด E ใส่เขาไอ้ระเบิดตู้มแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ใช่เท่ธรรมดามันโคตรเท่ระเบิด
เลยนะครับ
<laughs> มันโคตรเท่ระเบิด
นี่ไม่ใช่เช่ธรรมดานี่มันเท่ธรรมดาเลยนะครับประเทศธรรมดา
<laughs> งั้น โอ้โหต้นไม้ต้นแค่นี้ไอ้เหี้ยกูติด ไอ้เหี้ย ขยันติดเนาะไอ้เหี้ย ไป
เหี้ยแล้ว รถติดซอกหิน
กูไม่ได้ยินเสียงพี่แก๊กเลยโอเค
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นอ่ะแวะขึ้นมาหา
พี่ปอนอะ
<laughs>
ไหนวะ
ในอันเนี้ยเนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
<laughs> ไหนวะ อ๋อนู่นไง มาแล้ว
เฮียไม่ทันจริงวะ เฮียตังกู
เฮ้ย
ไว้
ฮึบ
เอ๊บ
ถอย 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 แก๊กแปลกๆ แก๊กแปลกๆว่ะ
ตรงนี้ติดสองคันเอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มาบอลเดี๋ยวไปช่วยเอง
แก๊กกูต่อเลย เออไอ้เหี้ย <laughs>
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยแล้วกูลงน้ำ ป่วย
<laughs> ไอ้เหี้ย
เงินแสนกูไม่ได้จับ
พี่ลองขึ้นแล้วกด E ดิเป็นไรปะ
ก็มีเวรกรรมอะไรกันวะ
กดนี้รถมันจะกระเด้งออกไปวะ รถมันจะกระเด้งออกปะ
ไม่เห็นเอาเลย
เป็นเหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรกู
เฮ้ยเอ้า
ไอ้เหี้ยรถอึดไปเปล่ามึงดูขนาดทิ้งระเบิดขนาดนั้นรถยังไม่ออกจากรูเหี้ยนี่เลย
<laughs>
มึงดูไอ้เหี้ย
เฮ้ยได้อยู่
พังไปแล้วพี่
ได้ก็เหี้ยแล้วครับ
อีกอันนึงอีกอันนึง
ระเบิดไปได้เหี้ย
นี่ไงรถคันนี้ยังไม่เป็นไรเลย
ได้ก็เหี้ยแล้ว
ที่มันไม่เป็นไรคันนี้แกดูดิ
อ่า
ไปนึงแกกูขออีกลูกนึง
ครับ
แกระวังนะกูเออโอ้ <laughs> ปึ๊บ เป็นไรปะ
พี่ออกมาแล้วออกมาแล้วปอน
ได้ปะ
คันนึงเว้ยคันนึงเว้ย
<laughs> ไปแกไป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 แกไป
ไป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 
อ๋อแม่งส่งที่เดียวกันหมด
สองที สองทีสองที <laughs> ไปเว้ย
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว <laughs> เฮ้ยอะไรวะ
จริงด้วย มึงควรหาพวงมาลัยมาไหว้โขดหินตรงนี้นะเว้ย
<laughs>
ตอนเนี้ยคือออก
แกเอาก่อนแอ๊กแกเอาก่อน กูยิงตรงนี้ให้มันแบบฟู่อย่างงี้นะ
เดี๋ยว
1 2ไป
เฮ้ย
ได้แล้วแกไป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 
ไอ้จุดเลย
เฮียเดินหน้าไม่ได้ ไปได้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  แกไปแกไป <laughs> โอ้ยโคตรถึกเฮีย เฮ้ย
กูตาย
เออ เออเออ ไป ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเออกูขึ้นทางดีๆก่อน
จะเสียเวลาตรงโขดหินอะ
โอ้ย 35,000 ว่ะ
กูไม่ กูจำได้ว่ากูเสียค่า supply เท่าไหร่
แกกูว่าแปลกๆแก๊ก <laughs> ไม่แล้วทำไมตรงนี้มีรถให้เราเหรอ อู้ อยู่ดีก็มีรถมาให้เราใครใจดีจังเลย
สวยครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะพี่
กำลังหารถอยู่
ผมไปช่วยน้องๆทีมหมูป่า
เฮ้ย ผมกำลังไปสมทบสมทบเอ้ย สมทบครับ เออ แก๊ก
เดี๋ยวไป
ไป เราจะรอดสักยานพาหนะไหมเนี่ยเพื่อน กูขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ด้วย
ขึ้นไม่ได้ ชิหายแล้ว
น้องๆทีมหมูป่า
เยาแมวเซา
ครับผม
คือขึ้นไม่ได้
ขึ้นไม่ได้อ่ะพี่โน้ต <laughs>
ตรงเหลี่ยมเนี้ยเหลี่ยมตรงฮอย
ไหนวะ
มันมีโขดเล็กๆอยู่อะ
ฮึบ
ซ้ายซ้ายเอ้ยขวาไปอีกนิดนึง
เออ ฮึบ
เออเออเอากู
ฮึบ โอเคครับ
อยาก
บาย อะไรวะน่ะ พี่นนท์ชนนกพิราบมาเหรอ
นิ่มว่ะนี่กูจอบนิ่มว่ะกู
เออตรงนี้
ขับรถเก่งที่ไหน
ไปได้นะ
เครื่องบินเครื่องบิน เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
เฮียเกือบสูลิง
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยขอติดทะเบียนด้วยดิ
ฮะ
ขอติดด้วยดิ
ซูมเข้าซูมออกไงอะ
ลูกกิ้งได้ปะ
ดี
ไม่ได้อ้าว
มีรถมาแล้ว
W กับ S ได้ปะ
WF
เดินนะ WN
<laughs> ไอ้นี่เหลี่ยมกูเกือบ
<laughs>
<laughs>
ละ <laughs> เอาหนึ่งนะมันต้องมาตรงนี้ปุ๊บ อ๋อ WS ได้พี่มันเป็นซูเข้าซูมอก
ต้องด่า ต้องด่ากันเลยเหรอ
อ๋อโอเค
โอเคของจริงของจริง
ไม่อยู่ข้าง
เห็นปะ
อยู่
โกหกทำไมอ่ะ
ไปห้องน้ำ
เมื่อกี้มึงยังร่วมขำกับกูอยู่เลย
<laughs> กำลังไปบ้านกูเดี๋ยวกูไปถึงบ้านก่อนเดี๋ยวกูส่งโลให้
เอ้ย
เฮ้ยนี่แหละไอ้เหี้ยทำบาปไม่ขึ้นนะมึง เฮ้ยกดอะไรกลาง
เกือบตาย
คลิกคลิกคลิกซ้าย
ไอ้เหี้ยโทรศัพท์
เฮ้ยเกมกูหน่วงปะ
<laughs> ลืมกลางลืมเก็บโทรศัพท์ไงติดเล่นจัด
ไอ้เหี้ยแพ้โดดเป็นโรบินฮูด
ไอ้ เหี้ย
ไปวะ
มีแต่มอไซค์แบบแดกยืดอาร์มอ่ะ
จะมอไซค์ไม่จริงเลย
ไอ้หนู ไอ้หนูพี่ให้20 บาทลูกเอาไป
เร็วเกินไอ้เหี้ยขนาดนั้นนะ
ไม่เอาเงินก้อนลุง
<laughs> ไอ้หนูอย่าต่อย
เอ้ยสอนเชิงสอนเชิง
มาดิมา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 
มันไม่มี
โหย่งเหรอมึงโหย่งเหรอไอ้สัตว์มึงโหย่งเหรอ
ท่า มันไม่มีท่างัดแบบอันนั้นอ่ะมันไม่เท่อะ
ฮึบ
เอ
อ่ะ
อึ <laughs>
เอ้ย
อย่า อื้อ ไอ้เหี้ยเราสามคนมึงต่อยกูกูต่อยมึงเราต่อยกันไอ้พวกเหี้ย
ไปไป
มีตำรวจเกี่ยวอะไรด้วย
นี่เสือกอะไร ทำไมพวกมึงมันขี้เสือกฮะฮะ พี่นนท์ขึ้น
เฮ้ยผมขึ้นคันเดียวกับพี่ผมก็โดนจับดิ
ก็ไปด้วยกันนี่แหละไปขึ้นเลยสามคน
แวนดาวแวนดาว
อ้าวเหี้ยละชิบหายแล้วกูหนีคนเดียวดิ จบเลย
เอ๊ะ
เฮ้ยเหี้ยมีคนอยู่ข้างบน <laughs>
เฮียผลโทษแล้วพี่
เอ้าพี่นนท์
ไอ้เหี้ยเราพร้อมใจกันเลย
<laughs>
<laughs> อีมันอยู่ใกล้กันนะทำไงได้อะแล้วพี่นายกูเปิดไทยยังเนี่ย
เฮ้ยเราลืมไปเลยอะเก๋แบบนึงนะ
ลองไปติดตามตำรวจเจอมอไซค์
ไอ้เหี้ยกระเด้งเลย
ไอ้เหี้ยคือนักตำรวจยิงไงแบบเออคือต้องตาย
เฮ้ยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอ้ยเอ้า
ไม่ทันนะน้องเจอกันสถานีหน้า
รถเอาหมดก็
โอ้ยเฮีย
อุ้ย <laughs> โดนได้ไงวะเหี้ย กูกด สุ่มๆ
ไอ้เหี้ยล่วงต่อหน้ากูเลย
มึงด้วยมานี่มึงไม่ต้องขึ้น ลงกันไหม
ไอ้เหี้ยตัวกูห้อยหัวอยู่ข้างประตูหวย
สักครู่นะครับโอ้โห
ทุกคน
ได้ครับผม
เหี้ยซื้อกระสุนทั้งหมด 20,000 <laughs> ยิงเล่นเมื่อกี้นี่กูว่า 10,000แล้วมั้ง นอกพูดแต่
โยมามา
โยมามาฮู
เปลี่ยนทุกวันเลย
ลืมแล้ว
<laughs> เอาพี่อยากนั่งรถดิฟปะล่ะ
เย้ โคตรโมซาร์ท
ไม่เอา
กูโดดขึ้นไปได้ไงวะ
เอา แต่ต้องรอผมหน่อยนะประมาณครึ่งชั่วโมง <laughs>
โอ้โห ไปเจอกันที่เราต้องไปเจอที่แฮร์รี่คอปตุ๋ย
รอก่อน เตอร์
ปกตินั่งรถใหญ่ก็เสี่ยงตาย ทีนี้มาขับมอเตอร์ไซค์ก็ตัดคำว่าเสี่ยงออกก็มีแค่ตายแล้วเพื่อน คือ
<laughs> พี่นนท์ผมมาถึงแล้ว
พี่เข้าสนามบินไปไหน
สนามบินอยู่ตรงไหนอะทางเข้าอะ
พี่ขับเลยแล้ว
โอ้ยไอ้นี่กระเด้ง ไปนึงพี่ผมวนรถใหม่ก่อน ไปนึงเดี๋ยวขอวนอีกรอบนึง
ได้ผมไปรับ
เฮ้ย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  ก็เข้าได้ดิ
ให้กูไปรับไหมหรือเดินมา
<laughs>
ไม่ขโมยอะไรอะ
เออกูนั่งรถกับพี่นนท์ดีกว่าไป
เก๊
เฮีย
อะไรอะ
จอดเสร็จแล้วไงตึงปะ
โคตรสวย
ตึง
ชมเกิน
ชมพู
ไม่ใช่ไม่มีแต่นักกล้ามวะ <laughs> เรือไม่มีแต่นักกล้ามอ่ะพี่ไม่ไหวผมหวั่นไหววะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายกูตายแล้วแล้ว
ซ่อนเสร็จเอ้ยพี่นนท์ข้างหลัง
หลัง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 
<laughs>
หลังพี่ไม่ใช่หลังกู
มันเคยเป็นหลังพี่มาก่อน
ถึงกูชีวิตใหม่กันเลยแบบ
เออแล้วทำไมมันต้องให้แยกกันมาวะอุ้ยไอ้เชี่ยนักกล้ามจริง
หมดแล้วมีแต่นักกล้าม
มึงเห็น
จริงเราจะ
ฮะ
ตอนนี้คือวินัยกำลังพิจารณาอยู่ว่าพี่แจ็คแม่งพูดเฮียอะไรวะ
ผมพูดจนหลอนนี่เหี้ยคนฮาแล้วนะ
<laughs> คนหาก็
อะไรเหี้ยพอกัน
หาไปเถอะ
<laughs> พอไปด้วยกันได้หมดเลยปะ
เออไปได้หมดเลยนะ
ได้หมดดิมันมีตั้ง 4ที่นั่ง8ที่นั่ง9ที่นั่ง
ไป กำลังขึ้นไป
10
มาละมาละมาละ
ที่นั่ง
ถามจริง10เลยเหรอ
ใช
โหนี่มัน่เท่ระเบิดไปเลยนะครับ
<laughs> โอ้ยยังไกลอ่ะโอเค
ถึงฮอแล้วถึงฮอแล้ว
ไม่พี่นนท์แต่ผมต้องนั่งข้างพี่นนท์นะผมเราเป็นทีมเดียวกัน
<laughs> แย่งไม่ได้เหรอ
ใช่เป็นลูกเรืออันดับหนึ่งลูกรัก ฮู้ เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ไอ้แก ไม่
เรียกแจ็คทำไมไอ้แจ็คยังไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> เฮ้ยทำไมไม่นั่งอ่ะ เฮ้ยมาละโอเค แกมึงขึ้นไปบนหอข้างบนกด F กด F มันจะปีนขึ้นไป
เฮ้ยอย่าอย่า
ปรับไม้อยู่
กด F มันจะเปิดซันรูฟอ่ะสำหรับที่นั่งข้างหลังอ่ะ <laughs> พี่เท่ง
กดโทรไม่ได้กูต้องเข้าเซิร์ฟ
อุ้ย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 
อุ้ยแกดูคนดูทางบ้านนี่ป๊อปคอร์นกระเด็นหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ย นี่เขาจะไม่ได้กินป๊อปคอร์นเลยเขากินลาบเลย
ไอ้ห่า <laughs>
เสียงแม่งดังขึ้นมาก
ไม่กูว่าตอนแรกใช้ไมค์กล้องว่าไอ้เหี้ยตอนนี้เป็นไมค์หูฟัง
เออว่ะ
ไอ้แก๊กไอ้เหี้ยหลอกกู
เนี่ยดังปกติแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ยี่กูเปิด100 200เมื่อกี้ขี้หูกูแดนเลยอะ
เฮ้ยไม่กล้องไม่ได้เสียบ
แล้วเมื่อกี้ใหม่เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยต้องไปที่เดียวกันหมดป่ะไปด้วยดิ
อ้าวชิบหาย
ไอ้เหี้ยรถแฟมิลี่เหี้ยวีออส
<laughs>
เอาขึ้นสิน้อง
รอด้วยครับรอด้วยมันจะไปขึ้นไอ้รถมอไซค์ใครไม่รู้นะพี่
จะไปงานสายแล้วเมื่อกี้
โอเคโอเคโอเคขอโทษครับ
ผมคุมตีแม่ข่าวทั้งโกดัง
แพนด้า
ใครเขายิงเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ โอเคเฟี้ยวจัดมุมกล้องแบบว่า <laughs> ไรลุงกินโดนัทนี่ใครเนี่ยไอ้เหี้ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์
อ้าว
หนุ่มสาวชาวบ้าน เช้าทำบุญ ทำบุญตัก
ใครทีมผมวะพี่แก๊กทีมผม
บาตร
เอ้าต้องไปทีมมันคือทีมเดียวกันหมดเลยนี่
ไป เออ ไปไปไปนะไปเลย
เฮ้ยอาชีพนี่หรือนี่คืออาชีพที่เหมาะกับเรา
เด็กโหดรถขยะ
อาจจะใช่นะเว้ย
เก็บขยะเก็บขยะ
เก็บขยะก่อนไป กดอีกันเฮ้ยอาชีพในฝัน
<laughs>
เอ๊ะปิดงานแล้วเหรอเอ้ยเปลี่ยนงานแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเช้าแล้วแดดออกเนี่ยตั้งแต่เก็บต้องเก็บตั้งแต่
ขอโทษนะครับโทษครับ
เช้า
โอ้โหบ้านนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่มันไม่ค่อยจะแบบใส่ถุงอ่ะ
เดี๋ยว
แล้วก็แบบขยะมันเละตลอดเลยอ่ะต้องไปเตือนบ้างนะ
มีหลายที่ต้องรีบทำรอบ
ไม่แต่ว่างานเราค้างไงพี่มันไม่ค่อยเอาขยะใส่ถุงผมพูดว่ามันไม่ค่อยเอาขยะใส่ถุง
อ๋อ
คณะเราต้องแจ้งเรื่องไปเข้าใจไหมครับอ้าว
เนี่ย
อ้าว
กูเป็นเหี้ยอะไรกูโดนอะไรอ่ะ โทษทีจะวูบจะวูบ
นี่ทำงานหนักไง
ขวงกะไงเฮีย ไม่กี่อันนะ
สาม
ตาม ระยะ
ไอ้แกเก็บขยะโอ้โหให้มาเดินงานไอ้นี่มาเดินเล่น
ไหนวะขยะต้องไปสู่ไหนวะ
<laughs> ถุงนั้นนะถุงเนี้ยถุงเนี้ยแกเนี้ย ตรงเนี้ยเนี่ยสีเทาๆเนี่ย
กดเก็บไง
กดอีกดอี
เป็นเก็บไว้กูเลย โอ้ยเฮียลงไปเอาไอ้เฮียนี่
เฮ้ยน้องน้องมาใหม่สอนน้องค่อยๆสอนน้อง
นี่อ่ะพี่เอามาให้แล้วหนู เออมันคนละอาชีพกันหรือเปล่า
เฮ้ยมึงหลอกกินแรงเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยไอเด็กเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำทรงเดินเลย บอกแล้วมันเขาให้มาทำงานเหี้ยมาทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทำทรงเดินเลยด้วยพี่ผมว่า
เขียวใหญ่เฮียฝืนเลยจ้ะ
เราต้องป้องกันตัวเองนี่มัน Los Santos นะ
เออ เฮ้ยโอ้โหที่มีมารยาทด้วยเบรกให้เขาไปก่อนด้วยใครขับวะเนี่ย ผมมาเก็บขยะครับผมทำอาชีพสุจริตครับอย่าทำผมครับอย่าทำผมครับ
เหี้ยเยอะไปปะวะไอ้สัตว์
เราก็เก็บขยะจริงไหม
จริงกูมาเก็บพวกแม่งนี่แหละขยะเนี่ยขยะสังคมเนี่ย
ไอ้เจอเด็กแว้นขับรถชนนะ
เออถ้ามันอัดเข้าหลังเลยตายปะ ขาหายนะ
เออว่ะไม่น่าอาจจะขยับขึ้นมาข้างบนตรงที่มันทิ้งขยะก็ได้ไงก็หลบปุ๊บหรือเราอาจจะเป็นท่าที่ขาชี้ฟ้าอย่างเงี้ยพี่เราเกาะอยู่แล้วก็เอาขาชี้ขึ้นไปเป็นตัว V ว่ามันเก็บขยะข้ามถิ่นเนี่ยเก็บปุ๊บ โดนปั๊บ
แล้วสามนาทีกูทำไหมเนี่ยรถยังอืด
อ๋อมันยิงไม่ได้อ่ะเฮ้ยมันจะชน
เจอเด็ก
เฮ้ย เออ เออว่ะ
ได้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยไอ้ยี่นี่แพลตินัมอีกแล้วกูงงว่ะ
<laughs>
แต่ได้เท่ากันได้สองสามเท่ากันปะ
ดูจะมาว่า
23,050 บาท
ไม่น่า
โอ้
อุ้ย โดนแน่โดนตำรวจจับ ที่โดนตำรวจจับมึงโดนแน่เพื่อนกูเองแหละ
ก็อยู่คอนโดไงแล้วก็ กิน ก็กินวิสกี้เรื่อยๆเรียบร้อยเลย
เย้แค่กูดิฟโคตรสวยว่ะ
เชีย
เย้เป็นไรเดอร์ว่ะ
เชียส่งข้าวอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อนกูทำ quest เสร็จแล้วเนี่ย
ไปอยู่แล้วเนี่ย
กูยังไม่ถึงเลย รอก่อนนะเพื่อน
ได้ครับ
มันยังให้ไปเก็บของอยู่วะ
ไม่มันต้องรอพี่ปอนมา
ๆรอก่อนรอก่อนโหพระเอกก็ต้องมาช้าธรรมดาพี่ คราวหน้ากูติดรถคนอื่นไปแล้ว รถกูไม่เคยแบบอยู่แนวตรงเลยมึงรู้ปะ
<laughs> เอียขับจนเลือดเหลือครึ่งหลอดอ่ะเมื่อกี้ดูดิ
ตายตายตาย ตาย
<laughs> กูลงเลย พี่นนท์ไป ไป bye bye ไอ้รถส้นตีน <laughs> พี่นนท์อย่าลง
โคตรเศร้าไอ้เหี้ย
ต้อง stealth นะปืน stealth คืออันไหนวะเหี้ย
ต้องมีสเปนเซอร์ที่มีปะเนี่ย
คนอื่นนะ
ที่ไม่มีตังค์แต่งหรือเปล่า
เฮ้ย
จีเลย
เจ็บจี๊ดเลยว่ะ stealth stealth ตูสตาร์ท
อุ้ย
ติ๊กตักตกเต็กตุกตุกตักติ๊ก
เอาแล้วปืนกลกูไปไหนวะ
ตุกตักติ๊กตึก เฮ้ยไอเชี่ยกูจะตาย
กินยากินยา
เฮล เฮลแอมโมสแน็ค ขออนุญาต P&Q โอเค ใคร <laughs> เฮลแอมโมสแน็ค
<laughs> ของพี่นายแบบกดได้ปะใช่ไหม
ใช่
สแน็คบอเดอร์อ่ะบอดี้บอดี้อาร์เมอร์
แล้วรวยจัดอะใช้แบบแพงอะ
บอเดอร์พ่อมึงกูบอกเลยบอกเบอร์บอดี้สแน็คบอเดอร์อ่ะไม่รู้ ใครวะเนี่ยอย่างกับหนุ่มเกาหลี
อ่า ใช่ใช่อะ
ไปครับแชทบ๊ายบายครับแชท
เออ เออ